ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะก็ซึ่งในวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะกับแม่น้ำกุลานะครับก็ซึ่งตรงหน้าผมนี้ เต็มไปหมดเลยซึ่งเหล่าพวกนี้นั้นนะครับนะเขาคือ พาหะนะเขาคือตัวนำพาหะตัวนำเชื้อโรคเพื่อที่จะแพร่กระจายสู่ผู้คน <laughs> เอ้ยมันเพิ่งออกมาเองมันโดนหมดเลย <laughs> แล้วคือแบบเมื่อกี้นี้โดนทีแบบอะไรวะโดนทีแบบเสื้อเปลี่ยนด้วยคืออะไร
<laughs> No, no, no.
นะครับผมแล้วก็ซึ่งเกมนี้นะครับนะคือเป็นเกมที่มีชื่อว่า Sneeze Simulator นะครับนะจำลองการจามนั่นเองนะครับนะเขาไม่ได้ตั้งชื่อว่า Corona Simulator นะครับนะเพราะว่าถ้าตั้งเป็น Corona Simulator เนี่ยเกมอาจจะโดนแบนได้เขาก็เลยใช้เป็น Sneeze Simulator แทน นะครับผม นะซึ่งเกมนี้เป็นจำลองการแพร่เชื้อนั่นเองนะครับนะจำลองการแพร่เชื้อโคโรนานะครับ ซึ่งฟีเจอร์หลักๆของเกมเนี่ยมีด้วยกันคือโดยการกดคลิกซ้ายจะเป็นการจามนะครับนะจามใส่ผู้คนโดยปกติถ้าเกิดพวกนี้มันไม่จามใส่เนี่ยเราก็จามใส่นะครับนะจามใส่ปุ๊บนะครับนะได้ point ด้วยนะแล้วก็ได้ จำนวนผู้คนที่เราแพร่เชื้อไปนะครับนะจำนวนผู้คนที่แพร่เชื้อไปเนี่ยเราสามารถเอาไปทำการปลดล็อกด่านได้นะครับนะปลดล็อกด่านเพื่อไปด่านต่อๆไปนะครับนะโดยมาตรงนี้แล้วก็พิทาเวลเนาะเนี่ยไปด่านต่อไปได้นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถอัปเกรด สนามบินได้นะครับนะอัปเกรดแล้วได้อะไรอันแรกนะครับนะ unload speed ก็คือจะทำให้คนลงจากสนามบินมาไวมากขึ้นนะครับอันที่2 plane size ก็คือจะทำให้มีคนมาที่ ด่านนั้นๆมากขึ้น อันที่3นะ plane rate ก็คือจะทำให้อัตราการมาของเครื่องบินเนี่ยมันมาไวขึ้นปกติของผมเนี่ย ปกติมันจะใช้เวลา3นาทีครึ่งไม่ก็ประมาณ4นาทีนี่แหละนะแต่ตอนนี้ผมอัปเกรดไปแล้วเหลืออยู่แค่ประมาณ30วิไม่ก็1นาทีนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับนะได้ยินได้ว่ามันโดนแพร่เชื้อหมดแล้ว นี่ไงใช้เวลา36วินะครับเพราะว่าผมอัพเต็มแล้วเนาะกดคลิกซ้ายเนี่ยเป็นการจามนะครับนะจามใส่พวกนั้นซ้ายล่างนะครับนะ next infection นะครับนะ infection happening คืออะไรตรงนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของพวก carrier พวกพาหะนะครับหรือพวกนี้นั่นเองนะครับ คือพอมันนับเหลือศูนย์เนี่ยนะนับเหลือศูนย์ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีคนเนี่ย คนพวกเนี้ยเขาจะทำการจามใส่คนพวกนั้นเองแบบ automatic ไม่ว่าจะยืนไกลเป็นร้อยล้านกิโลเมตรมันก็จามถึงอ่ะ <laughs> นะยืนไกลเป็นร้อยล้านกิโลเมตรมันก็จามถึงพี่ก็ยังงงเลยมันได้ไงวะ <laughs> นะก็คือเป็นนับถอยหลังก็คือจะทำให้พวกนี้จามใส่นั่นเองนะครับนะ Block Arcade นะครับนะเป็นการเล่นนะครับนะการเล่นก็คืออันนี้คือเขาจะดันนะครับนะ ก็คือในการดันหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรก็ตามมาอยู่ตรงแผ่นสีเหลืองๆเราก็จะได้จำนวนเงินนะครับนะคือ point ข้างบนนี้เองที่เอาไว้อัปเกรดพวกของ เนาะ ซึ่งเหรียญพวกนี้เหรียญสีเขียวเนี่ยจะได้5 point นะครับส่วนใบอันนี้จะได้ ใบสีดำอันนี้จะได้50ใบสีทองมันจะมีใบสีทองด้วยใบสีทองผมไม่แน่ใจว่าได้800หรือว่าได้1,000นะครับน่าจะได้1,000นั่นแหละมันจะมีใบสีทองด้วยเนาะก็คือวิธีการเล่นเนี่ยนะก็ให้เรากด drop coin คือจะใช้เหรียญ infection 5 เหรียญในการ drop เนาะเนี่ยคือ drop ลงไปแล้วมันก็จะเป็นการดันดันเสร็จเนี่ยเราจะได้เหรียญเห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบเนี้ย <laughs> ส่วนตรงนี้นะครับนะเป็นเรื่องของการวิจัยนั่นเองนะครับนะ infection rate นะครับนะอันนี้ infection rate ก็คือถามว่าคืออะไร คือพอเราอัปเกรดเนี่ย มันจะทำให้ซ้ายล่างเนี่ย next infection เนี่ยไวขึ้นนะครับนะ มันจะบอกอยู่ นะครับผม ในกรณีนี้ผมอัพอันนี้ ในกรณีนี้ผมอัพอันนี้ก็คือจะทำให้ rate ของการแพร่เชื้อเนี่ย ลดลงไป 4 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ลดลงไปเท่าไหร่ อันนี้คือ ทำเราจะได้เงินจาก carrier เพิ่มขึ้นมาอีก 3 นะครับนะ พี่จะได้เป็นเงินแล้วกันเนาะ คือมันเป็น point นะครับนะ อันนี้ก็คือจะทำให้ rate การแพร่เชื้อเนี่ยลดลงไปอีก 3 ก็คือมันจะ stack กัน 2 อันนี้ก็กลายเป็น 7 นะครับ นะก็มีแค่นี้ อันนี้คืออัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คืออัปเกรดไปเรื่อยๆ ของผมอัปเกรดเต็มแล้วนะ อันนี้ได้โบนัส <laughs> Sneeze ก็คือการที่เรากดคลิกซ้ายและเป็นการจามนั่นเองนะครับนะ Sneeze rate ก็คือจะทำให้เรากดคลิกซ้ายเนี่ยได้รัวยิ่งขึ้นนะครับนะ ปกติเนี่ยมันจะรอนานมากเลยนะ ปกติจะรอนานมากเลยกว่าจะจามได้อีกรอบหนึ่งนะครับนะนี่คืออัพเต็มแล้ว Sneeze Speed ก็คือจะทำให้วงในการจามเนี่ยมันกว้างขึ้นนะ เราจะไม่เห็นหรอกว่ามันกว้างแค่ไหน แต่คือถ้าเกิดเราไปจามใส่คนเนี่ย คนอยู่ในระยะตรงเนี้ยคือจะโดนกันหมดเลยเว้ย <laughs> นะ อันนี้คืออัพเต็มแล้วนะครับ infection point ก็คือ เมื่อเราอัพไปหนึ่งรอบเนี่ยถ้าเกิดเป็น1/12ก็คือปกติเราจามใส่คนเนี่ยเราจะได้มา1 point แต่ตอนนี้ถ้าเกิดอัพเต็มปุ๊บผมก็จะได้12/12ก็คือจามใส่1คนจะได้มา12 point ต่อ1คนนะครับผม นะ ตรงนี้ carrier นะครับนะ carrier ก็คือ ผู้นำพาหะคนอื่นๆนะครับนะผู้นำพาหะคนอื่นๆก็คือนี่เองนะครับนะคือเจ้านี่เนาะ นี่นะครับผมนะ คนที่จะแพร่เชื้อโรคเนี่ยมีแค่ noob หมวกสีแดงตัวนี้นะครับนะ noob หมวกสีแดงเนี่ยจะมีหน้าที่แพร่เชื้อโรคก็คือซ้ายล่างสีม่วงก็คือ next infection นี้นี่เอง นะพอนับเหลือศูนย์ปุ๊บมันก็จะทำการแพร่เชื้อโรคในทันทีนะครับซึ่งพี่ไม่ได้ซื้อมาทั้งหมดนี้ พี่ซื้อ noob มาตัวเดียวนะครับนะเรามาดูกันนะ ตรง carrier เนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันนะครับนะ เราซื้อ noob เนี่ยเราสามารถซื้อได้เรื่อยๆจะซื้อกี่ตัวก็ได้นะครับนะ <coughs> ซื้อไปแล้วคือเขาจะทำการแพร่เชื้อทุกครั้งที่ ไอ้ next infection เนี่ยนับเหลือศูนย์นะ อันนี้คือบทบาทของ basic noob Nerdly Noob ก็คือ noob ที่ฉลาดขึ้นมาไอ้ Nerdly Noob เนี่ยเป็นตัวที่ดีถามว่ามันดียังไงมันเป็นตัวที่ จะเสก มันเป็นตัวที่ จะเสก Basic Noob <laughs> นะไอ้เจ้าเนี่ยมันจะเสก Basic Noob มาเรื่อยๆนะครับนะคือมันจะเสกมาเรื่อยๆและพอมันเสกมาเยอะขึ้นเนี่ยพอไอ้นี่มันแพร่เชื้อทีมันก็โดนกันทั้ง map ประมาณนี้นะอันนี้คือบทบาทของ Nerdly Noob Nerdly Noob มีหน้าที่เสกเจ้า Basic Noob นะครับ ตัวนี้ King Noob King <laughs> Noob คืออะไร King Noob ก็เสก Nerdly Noob <laughs> คือ King Noob เนี่ยมีหน้าที่เสก Nerdly Noob พอเสก Nerdly Noob ออกมาเยอะ Nerdly Noob ที่มีอยู่กันเยอะมันก็จะเสก Basic Noob มาอีกเว้ยและ Basic Noob ก็จะทำการแพร่เชื้อ <laughs> เข้าใจใช่ปะส่วนตัวนี้ Golden Noob Golden Noob ก็คือจะแพร่เชื้อใส่คน 10 คนในทุกๆการ cycle หนึ่งครั้งก็คือทุกๆการที่นับเหลือศูนย์ก็คือจะแพร่เชื้อ10ใส่10 คน คือตัวนี้มันไม่จำเป็นอ่ะ <laughs> มันไม่จำเป็นอ่ะนะคือซื้อตัวนี้ตัวเดียวบอกเลยว่า เก็บเงินซื้อตัวนี้ตัวเดียวคือ เงินจะพุ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ <laughs> จะว่าไปแล้วพูดแล้วก็ซื้อมาอีก1 2 3 3ตัวนะครับนะ แล้วมันก็จะเสกไม่ใช่เสือก <laughs> เสก Nerdly Noob ออกมาเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้คือทั้งหมดของเกม Sneeze Simulator มีแค่นี้นะครับผม <laughs> เราไปที่ด่านต่อไปกันดีกว่านะจ๊ะ นี่นะครับด่านต่อไปของเรา The Farm นะครับ ตอนนี้พอเรามาที่ The Farm นะครับนะก็คือ เนี่ยไวรัสของเราเนี่ยจะมีการ กลายพันธุ์นะครับนะ กลายพันธุ์ขึ้นแล้วก็ตอนนี้คือผู้คนเนี่ยจะให้เงินเรา มากขึ้นกว่าเดิมถึง10เท่านะครับนะ แล้วก็ you can go back อ๋อ นี่คือเราสามารถไปที่เราจะกลับไปที่บ้านกี่ครั้งก็ได้อ่านดูนะครับปุ๊บ ได้มาเยอะกว่าเดิม1เท่าจริงด้วยนะครับ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ มาตรงนี้ก็คือเป็นการนะเราก็จะมาวิจัยอันใหม่นะครับใช่ไหมเฮ้ยใช่จริงด้วยว่ะ อันนี้คือวิจัยอันใหม่นะครับปุ๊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 บ แล้วก็วิจัยเสร็จปุ๊บอุ้ยมีคนให้ซื้อใหม่ด้วย my god มีลิทิมมี่นะครับนะซื้อมาเลย ลิทิมมี่ซื้อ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 นะครับนะ แล้วก็มีวิจัยใหม่ไหมไม่มีนะครับนะอันนี้ไม่มีโอเคไปแต่ให้วิจัยอันนี้นะครับผม ก็นะครับ นี่อัปเกรดไปนะ แพร่เชื้อนะครับนะได้เงินมาคูณ10นะครับก็คือได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองเนาะ แต่ว่าเรากลับไปที่เดิมก็ได้นะครับนะ คือเราก็ต้องมาอัปเกรด airport ใหม่นะครับก็เศร้าใจนะครับ พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราแพร่เชื้อไปเรื่อยๆมันจะเป็นไงเนาะคือแบบเชื้อมันมีการกลายพันธุ์ถูกต้องไหม มันเป็นยังไงอยากรู้จังเลย <laughs> เราก็ไม่รู้นะครับนะเรากลับไปที่เดิมนะครับนะอยากรู้ว่ากลับไปที่เดิมเนี่ยมันยัง save อยู่เปล่าวะ <laughs> โอ้ย <laughs> save ป่ะโอ้ save อยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับนะ <coughs> เรากองทัพ noob ของเรา นะก็มีแค่นี้คือเจ้าอันนี้เนี่ยโบนัสเนี่ย เราจะได้หลังจากที่ เราจะได้โบนัสคือถ้าเกิดหมดเวลาปุ๊บเนี่ยเวลาโบนัสหมดปุ๊บเนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ในเมืองเลยเราก็จะได้เงินโบนัสมานะครับนะแต่ถ้าเกิดยังมีคนอยู่ในเมืองแม้กระทั่งคนคนเดียวเราก็จะไม่ได้เงินโบนัสนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดเวลาของโบนัสเหลือศูนย์ปุ๊บแล้วก็ไม่มีใครอยู่ในเมืองก็คือโดนแพร่เชื้อกันหมดก็คือเราจะได้เงินโบนัสขึ้นมานะครับ ก็คือนั่นแหละ <laughs> ได้เงินโบนัสนะจ๊ะ มันก็มีแค่นี้นะครับนะสำหรับ map Sneeze Simulator นะครับนะ Sneeze Simulator map จำลองการจามนะครับโอ้ย <coughs> นี่ไม่ได้จามไม่ได้ไอนะครับ <laughs> ก็ไปแล้วครับผมนะก็เจอทีในคลิปหน้านะครับผมนะก็เจอกันนะครับ see you again next time นะครับผมขอบคุณทุกคนที่คน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับไปแล้วครับผมเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับผมนะ see you again next time นะครับผม บ๊ายบาย.